ระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างมาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครุอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ